ส่องภาพชมพู่ อารยากระเตงลูกๆทั้ง สาม คนไปทำงานด้วยตลอด ทำหน้าที่แม่ได้ดีมาก กลายเป็นที่ร้อนฉ่าวงการบันเทิงในขณะนี้สำหรับคำใบ้ สามีนางเอกดังแอบมีบ้านเล็ก ถึงขั้นส่งคนคอยไปตามรับส่ง ซึ่งหากพูดชื่อไปต้องรู้จักกันอย่างแน่นอน โดยคำใบ้คือเอียงซ้าย พร้อมกับแฮชแท็ก แฮชแท็กหนาวแสงนีออน ซึ่งงานนี้ทำให้หลายๆคนต่างเดากันว่าเป็นคู่รักหมื่นล้าน ชมพู่ อารยาและน็อต วิศรุต ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตหลายคนลุ้นขอให้เรื่องดังกล่าวไม่ใช่ความจริง เป็นเพียงแค่การคาดเดามั่วๆของชาวเน็ต เพราะหลายๆคนก็ไม่เชื่อที่ทางด้านน็อต วิศรุตจะเป็นคนเจ้าชู้ อีกทั้งน็อต วิศรุตชมพู่ อารยาเป็นคู่ที่น่ารักมากๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าชมพู่ อารยานั้นทำหน้าที่แม่ได้อย่างดี ไม่มีขาดตกบกพร่อง เหมือนกับที่ทางด้านสามีน็อต วิศรุตพูดไว้ไม่มีผิด ไม่ว่าชมพู่ อารยาจะไปไหน ก็จะพาลูกๆทั้งสามคนไปด้วยตลอด และที่เห็นบ่อยๆเวลาที่ชมพู่ อารยาไปอัดรายการสามแซ่บก็จะกระเตงลูกๆไปด้วยตลอดเวลาเช่นกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ